วันนี้เริ่มต้นวันที่สาม
เหนื่อยแหละ ไปค่ะน้องทรายคนแรกผู้เข้าแข่งขันเหยียบหินเหยียบหินก่อนเออ
ไอหินก้อนเนี้ย มันต้องเสี่ยงระหว่างไม่เปียกเลยสักนิดกับครึ่งตัว ไปลอง
วันนี้เริ่มต้นวันที่สามแบบ ฟ้ามืดมัวครึ้มแปลว่าอะไรฟ้ามืดมัวครึ้มเออ
ฟ้าแบบไม่สดใส
ใช่เพราะว่าเมื่อเช้าอะฝนแม่งฝนมันตกตั้งแต่แบบตีสี่ตีห้านะเว้ย ตื่นมาดูแล้วแบบเออก็เลยยังไม่ไม่ออกจากที่นอน เพราะฝนมันยังตกอยู่แล้วนี่ฝนเพิ่งหยุดเราก็เลยได้เลิกออกจากบ้านแล้วเมื่อกี้เราก็กินข้าวเช้าแบบสไตล์ไข่ลวกสมพรปากเลยแบบอยู่ไทยบอกว่าเออเดี๋ยวตอนเช้าแจกแต่ไข่ลวกมึงไข่ลวกไปสองค่ะอุโมงค์คล้ายๆอุโมงค์ต้นไม้ปะตอนแรกนัดกันว่าจะออกแปดโมง
ตื่นแปดโมง
ตื่นแปดโมงอีกแล้ว อันนี้ก็สิบโมงแล้วปะ
ตอนนี้สิบโมงแล้ว
แล้วก็ไปถนนข้างๆมันที่เป็นแนว street street art นิดนึงใช่ปะ แล้วเราก็จะย้อนกลับมาตรงเอ
แหละอ่ะเดี๋ยวพอก่อนเดินแล้วเดินไปพูดไปกูเหนื่อยเหนื่อย ตอนนี้เดินมาจากที่พักแล้วสิบนาที
อ่า
ต้องเดินต่อ
มันจะมีทางขึ้นสองทางคือทางที่แบบขึ้นบันไดเนินสูงๆเออ
ตัดสวนอ่ะเข้าสวนเข้าสวน
กับทางอ้อมสวนคือทางที่เรากำลังมาซึ่งถ้าใครอยากลองเดินอ่ะก็ลองนะเราไม่ลองค่ะ เออ
ทุกคนนี่คือแถว สำหรับ ที่จะไปถ่ายรูปในมุมนั้นนะคะ ก็คือแถวยาวมาก เหนื่อยแหละ
แล้วเหมือนเป็นแบบสปอตที่แบบคนไทยมาปะ
มึงอินูเข้าพุ่มอีกแล้ว แล้ว Flower Dome ก็เข้าพุ่ม เราจะมูไปอีกที่หนึ่งแล้ว เป็นที่ชื่อว่า เป็นมัสยิดสุลต่านอ่ะเออที่สวยที่สุดในสิงคโปร์
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
จะบอกว่าสวยมาก
จะแปะให้ดูปึ้ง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 แปะแปะให้ดู
editor ต้องทำงานแปะแปะขอร้อง แต่ว่าถนนเส้นเนี้ยก็จะมีแต่ feel เป็นแบบเอากับข้าวแบบเตอร์กีดกับข้าวแบบเอออารมณ์แบบว่า
อืม ให้มันตากูเป็นเปื้อน
เป็นแบบอาหารอิสลามเบาๆเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะซึ่งอยากลองกินแต่มีหนึ่งบุคคลในแก๊งที่ไม่ชอบกินกับข้าวที่ใส่เครื่องเทศเลย
อืม
นั่นก็คือ
คือ
กลิ่นมันแรงทุกคน ได้อะ
กิน
อาหารก็กินเต่าอะไรนะเหมือนกัน
เต่าเมื่อวานที่สุด
โอ้โห
โอ้ย
พวกเราสามสี่คนรวมกันกลายเป็นกลิ่นที่แบบ
กินที่เราชอบนินทาคนอื่นเขา
เออ
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาอีก ที่ที่หนึ่งที่อยู่ติดกับ ไอ้สุลต่านเลยอาฮาจิเลนนะ
นี่ จีเลน อ่า
อันนี้คือจะเป็นที่บอกเป็นถนนแนว street จะเป็น street art
เราแบบวัยรุ่นนิดนึง
ใช่ พาชมชมบรรยากาศที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปหาจุดถ่ายรูปสวยๆกัน
ควรจะบอกว่าที่เนี่ยถนนอ่ะจัดสวยมาก
ใช่เป็นสีสันตลอดทางเลย
เออแต่ว่า คือไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขายังเที่ยวที่นี่กันอยู่ไหมแต่ว่าสมัยก่อนอ่ะที่เนี่ยโคตรคนโคตรเยอะแบบเที่ยวกันเยอะมาก
อืม ใช่ ยิ่งถ้ามาที่นี่แล้วแต่งตัวสีๆนะ สวยมาก
หรือว่าจะแต่งตัวแบบสีแบบขาวดำเบจๆแบบให้มันตัดกับไอ้นี่เลยก็ได้แบบเป็นโทนเดียวกันทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้
เออ
pop up ออกมาจากรูปเว้ย
แบบนี้ก็ถ่ายสวย
เออ แต่สปันถ่ายสวยเพราะสีมันสีผมมันได้ เอาจริง รูปสปันแม่งสวยมาก
เพราะสีผมเนี่ยแหละคือยังแต่งตัวมันไม่ค่อยเข้าเว้ยเพราะว่าสีเราอ่ะมันไปตีกับสีพื้นหลัง
เออ
ใช่
ใช่
มันก็เลยแบบดูนัวๆไปกันหมด
คือสปันอะแต่งค่อนข้างจะจัดจ้านนิดนึงเป็นลาย
เออเป็นอะไรแบบนี้
เวลาเจอกันลายๆด้วยกันอาจจะตีไปหน่อยเออแต่ว่าอันไหนที่เป็น
มันก็จะลายใช่
background สีแบบ pure ๆสีแบบสดใสที่มันแบบ
เออมันจะสวย
เออ ทั้งเป็นสีเดียวเลยนะ สวย แต่ถ้าใครมาแต่งแบบขาวๆดำๆอะถ่ายกับลายๆอะไรอย่างเงี้ยสวยเออจริง
โคตรสวยเลยเออ ลองลองลองมาดูกันอาจจะได้มุมที่สวยกว่าเราเพราะว่ามุมมันเยอะมากเว้ยแล้วแต่เราจะเลือกถ่าย
เออ สวย ใช่
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับที่พักไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอืมสุดท้ายเราก็จบที่แท็กซี่ อีกแล้ว
วันนี้อากาศร้อนมาก
ใช่วันนี้ร้อนมาก คือเหมือนฝนคือนุกอะดูพยากรณ์อากาศใช่ปะเหมือนฝนมันจะตก แต่นี่ก็คิดว่าที่มันร้อนขนาดเนี้ยมันเตรียมตกเว้ย
เย็นนี้
เออเย็นเนี้ยตกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับที่พักก่อนเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะไปที่ใหม่เราจะไปไหนกันบ้าง
วันนี้จะไป Cloud Forest อยู่ที่ Garden by the Bay
อ่าแล้วก็จะไปปั่นปั่นจักรยานกันที่มารีนาเบย์อ่าไปมารีนาเบย์แล้วก็ไปดูเมอร์องเมอร์ไลออน
อืมแล้วก็ จะบอกว่าไปกินน้ำที่เมอร์ไลออน
โอ้ย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดและออกมา อีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Garden by the Bay เออ เราต้องมาเก็บตัว Cloud Forest กับตัว ในพวก Garden นั่นแหละ
เมื่อวันก่อน
เมื่อวันซืนเออ เมื่อวันซืนเราเก็บแค่ตัว Flower Dome ใช่ ก็คือต้องเสียเงินซ้ำๆซากๆความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ได้อย่างนั้นจริงๆ
อืมมันไม่ได้ตามแผนที่เราวางไว้
ก็เดี๋ยว ใช่ด้วยความฝนฝนอะไรเงี้ยอุปสรรคที่ฝน
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะ
ใคร ใครจะมาช่วงเดือนเนี้ย ตั้งแต่แบบสิงหากันยาอะไรก็ฝนเยอะ
อย่างว่าตอนกลางวันแดดร้อนมากแบบไม่มีเมฆไม่มีอะไรบดบัง
ร้อนแบบ ร้อนจะตายอ่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวยังไงเราจะเดินไปซื้อตั๋วก่อนเพื่อจะเข้าตัว Cloud Forest ซึ่งเอาจริงๆสองโดมเนี้ยควรจะมาเที่ยวนะ เพราะเขาก็เหมือนเปลี่ยนนะ ทุกๆปีต้นไม้เขาไม่เหมือนเดิมปะเออต้นไม้เขาจะไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะตอนนี้เรา
เขาจะเปลี่ยนตามฤดูกาล
Cloud Forest แล้วนะทุกคนอ่ะนี่คือตั๋วสำหรับคนที่ซื้อ
อืม
ticket ข้างหน้า ในราคา ยี่สิบ สิงคโปร์ดอล
อ่ะ
ตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าร้อยยี่สิบถึงห้าร้อยสี่สิบ บาทแล้วแต่ค่าเงินที่ทุกคนแลกมา แต่ถ้าใครวางแผนดีๆ ให้ซื้อกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Klook K L O O K สองโดมคือ
L O O K
Flower Dome กับ Cloud Forest เนี่ย จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยยี่สิบหก บาท
อืม
แต่เราซื้ออันเนี้ยมาอันเดียว ห้าร้อยยี่สิบ บาท แล้วเราอ่ะ ก็คือเมื่อวานซื้อเราก็มาที่ Flower Dome ก็เสียอีก
อืม
ห้าร้อยยี่สิบ เท่ากับว่าสองโดมเนี้ยเราหมดไปพันกว่าบาทค่ะ
เออเขาแม่งได้สี่รอบอ่ะ
ใช่ ก็คือวางแผนกันดีๆ อย่าทำตัวเหมือนเรา
เอออย่ามาแบบ
คือไม่ได้มีไม่ได้มี
ตังค์ไม่ใช่ว่ามีตังค์นะกูก็ไม่มีค่ะแต่กูก็ต้องมาต้องมามันมาถึงแล้วกูก็ต้องเข้า
แล้ว ซื้อในแอปอะต้องเข้าวันเดียวกัน อืม
อืมใช่
แต่ด้วยความที่เราอ่ะไม่มีเวลาเราก็เลยต้องแบบ separate วันแล้วซึ่งแบบเออก็ซื้อหน้างานไปเลยดีกว่าคุ้มกว่า
ใช่ แต่ถามว่าหน้างาน ticket มีขายเป็นสองตัวไหมมันมีนะแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
เออไม่แน่ใจราคาคือราคา
ยี่สิบยี่สิบกว่า
ราคาป้ายที่มันขึ้นกับราคาที่เราซื้อจริงอ่ะแม่งไม่ตรงกันเว้ยก็เลยงง
มันมีราคาสำหรับนักท่องเที่ยวกับสำหรับ คนที่นี่ใช่ก็เลยดูดีๆ
คนที่นี่ด้วยเออ
อย่าสับสนเพราะว่าคนที่เนี่ยตั๋วไปเดียวสิบสองแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
foreigner อ่ะยี่สิบ
อืม
ใบเนี้ย ก็
อ่ะ
อยากให้ดูประชาคนประชาคน
ประจาคนอ่ะประจาประจา
ประชากรที่นี่ ไป
คนเยอะมาก
Two hours later.
ตอนนี้เราออกมาจาก
คนค่ะ
Cloud Forest กันแล้ว
บอกความรู้สึก Cloud Forest หน่อย
มือคือสวยเว้ย
มึงมันสวยมากมันคุ้มมากคือมันมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ แต่มันก็สวยแค่แป๊บหนึ่ง แบบว่ามันเขียวเยอะแล้วเราถ่ายรูปเยอะมันกลายเป็นว่ามันก็จะเห็นแต่ความเขียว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 
อ่า
คือเดินแรกๆมันว้าวว้าวได้ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แบบเออออกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า เออ
เสียเวลาตรงนี้มากเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าข้างในมันสวยนะ ด้วยความที่มันเป็นโดมใสแล้วมันจะมองไปเห็นไอ้มารีนาเบย์เว้ยแล้วมันก็จะเห็นแบบ ข้างรอบรอบๆอ่ะมันจะเหมือนเป็นอะไรอะเป็นแม่น้ำเหรอทะเลสาบเป็นแบบออกไปทะเลใหญ่อ่ะแสงสวย
ใช่ใช่ ใครแบบเต่าเปียกไปตากแอร์ได้เย็น
จริง
เย็นเย็นจริง
ค่าแต่ว่าค่าค่าตากแอร์ยี่สิบนะ
ยี่สิบนะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปแบบ hidden spot หนึ่งก็ไม่ได้ hidden แต่ว่าก็หาโลยาก
คือเวลาถามใครเขาจะแนะนำว่าเอ้ยตรงนี้ถ่ายสวยนะแต่เขาจะไม่บอกสถานที่เว้ยเราจะบอกเลยแล้วกันว่ามันชื่อว่า Water Lily Pound อ่า
Water Lily Town จะอยู่ฝั่งแบบว่า South Gate อะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าอีกห้านาทีอ่ะจะถึงเดินไม่ไกลนะ ไกลหรือเปล่ามันอาจจะไม่ไกล แต่พอเดินอ่ะเลยไกล
อาจจะหลงอะ
เอออาจจะหลง
หลงแล้วไกลขึ้น
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเห็นคนแล้วกูเห็นกูเห็นคนกูเห็นคิวคนแล้ว
เหมือนเซ็กจริง จริงเหรอ
คิว ดูนะคะทุกคนมันจะมีก้อนหินก้อนนี้อีกก้อนหนึ่งก็คือเหยียบไปได้ไปค่ะน้องทรายคนแรกผู้เข้าแข่งขัน เหลวปะ ค่อยๆค่อยๆเหยียบหินเหยียบหินก่อนเออ อ่า สวยงาม ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกคนที่ตกน้ำหน่อยค่ะ
เย็นสบาย จริงพูดจริงเลย ไอ้จูนี่ไอ้สัตว์ อย่าไปดูนะแล้วไปเล่นฝรั่งอ่ะดูคนไทยขาเรามีแค่นี้นี่ อันนั้นมันขาฝรั่ง ไม่เชิงไม่ถึงขึ้นไม่ได้แล้ว ยืนไม่อยู่
เออ
เออถ้าใครมั่นใจว่าโดดสองขาถึงไปดูแม่งหนึ่งช่วงตัวคนจริงๆคนเราไอหินก้อนเนี้ยมันต้องเสี่ยงระหว่างไม่เปียกเลยสักนิดกับครึ่งตัว ไปลอง
ไม่ก็คือมีมันมีฝรั่งสองคนแบบเขาถ่ายเขาพยายามหา spot ถ่ายคือเขาเห็นเราถ่ายใช่ปะแล้วเขาก็ดูเหมือนแบบเขาไม่อยากเปียกเว้ยเขาก็เลยอ่ะเดินย้ายไปอีกก้อนนึงไปทีนี้อีปุ้นโดดแล้วมันโดดพลาดใช่ปะไอเราก็แบบปลอบใจว่าแบบเออ
ไม่มีไม่มีปลอบใจ ลงไปปุ๊บ
นี่เขาจะมีเลนจักรยานให้นะทุกคนเราก็ปั่นไปตามเลนสีแดงตรงนี้เลย อ่า น้องนุ๊กเหนื่อยยังคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ มึงเราแก๊งแฟนฉันอยู่นะโอเยโอเยโอโอเย
ใครปล่อยสองมือได้
มึงยังต้องใช้หน้าอยู่เนาะเออกูก็เก่งปั่นไปเลยจ้ามือนึงเออเห็นหน้ากันพอแบบโอ้ เห็นหน้ากันพอแบบจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มก็พอเดี๋ยวให้ดูวิวต่อ
ว่ะ คุณสงสารเพื่อนว่ะ
มือนึงถือกล้องกูต้อง
แล้วปั่นขึ้นเนินด้วยนะประเด็นอ่ะ
เอ้ย
โอ๊ย
เอากลับมาพอละ ดูวิวพอ
รถ
เจ๊ว่า spot ถ่ายร
เอู
ปเออที่ที่เราอยากมาถ่ายกันมันก็จะเห็น
อ
feel แบบว่า
พระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตก
เห็นแลนด์มาร์คเห็นอะไรต่างๆ
ใช่ แลนด์มาร์คของไม่เห็นอย่างเดียวคือ
ของสิงคโปร์ เมอร์ไลออนใช่
เมอร์ไลออน เชื่อป่ะทุกคนตั้งแต่มาเพิ่งจะกลับกูไม่ได้เห็นเมอร์ไลออนเลยอ่ะมึง
<laughs> ยังไม่ได้พาเพื่อนไปเมืองไลออนเลยนะ
เอ อ กูไม่เคยเห็นเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ดังที่สุดแต่ไม่ยังไม่เห็นสักที
แล้วตอนเนี้ยเราอ่ะที่นั่งนั่งเนี่ยไม่ถ่ายรูปสักทีเพราะอะไรนั่งรอพระอาทิตย์ตก
ที่นี่มันชื่ออะไร
เออมารีนาบาราจ B A R R A G E
มันเขา เรียกอะไรเป็นแบบเขื่อนเหรอหรืออะไรอะกั้นน้ำเหรอ
เออมันเป็นกั้นระหว่างจะออกออกไปน่านน้ำแล้วก็ออกออกสิงคโปร์ไปเลยอ่ะอัน
ออกไปหน้าน้ำ ออกทะเล เออเออ
น่าจะบาลา
นี้มันคือ อันเนี้ยเอออันเนี้ยมันคือแบบปลายปลายแบบประเทศละ
อืม
คือแบบชายแดนมึงนึกออกคำว่าชายแดนปะเออแล้วก็แบบออกทะเลไปเลยเอ
พรมแดนพรมแดน
อก็คือท่านขับเรือออกไปสักพักนึงอะก็คือออกไปละเป็นน่านน้ำสากลอะไรก็ว่าไป
อ่า ใช่ใช่
สอง
<laughs>
เก็บหางม้าก่อน
หมุนเบาๆค่ะแม่
เก็บหางม้า
ที่เรานั่งกันแบบนี้
เราหาแสงเลย
ใช่ เราหิวแสง
มึงกูขยับหน่อยกูตัวดำสุดเออ
อ้าวคิด
เออเออ
เห็นข้างหลังนั้นไหมทุกคน
อ่ะ เมอร์ไลออน เราถ่ายรูปกันเสร็จแหละ คือด้วยความที่เรามากลางคืนเว้ยรูปมันก็จะแบบเป็นกลางคืนอะ แบบไม่เห็นท้องฟ้าไม่มีความสดใสอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งใช
อีกมูดหนึ่งเอาด่ีๆ
ก็สวยนะ
ใช่เพราะเนี่ยชอบรู้สึกว่าถ้าถ่ายรูปอะอยากได้แบบ feel แบบว่าพระอาทิตย์ตกตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
มันจะสวยมาก
แต่พระอาทิตย์ตกอะเราไป spend time ตรงแบบปั่นจักรยานมาแล้ว
ปั่นจักรยาน
แล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็คุ้มนะ มันก็สวยเหมือนกัน
เราก็ถ่ายเสร็จแล้วที่โพลิสเอาเป็นว่านี่คือไฟจากป้ายรถเมล์แล้วกันนะทุกคน
เหลืองอ๋อยเลย
เออเสร็จแล้ว แต่กำลังคิดว่าเราอาจจะไปเดินที่โบ๊ทคีต่อ นะจ๊ะ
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 แต่วันนี้เราขอจบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ เอากล้องเลยนี้
โอเค
เอาไหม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 
เจอกัน เจอกันพรุ่งนี้ก่อนกลับว่าเราจะเราจะมีอีกประมาณสักสองที่ที่จะไปที่ซึ่ง
ไปไหนบ้าง
ฟอนต์อะไรนะฟอร์ด
ฟอร์ดฟอร์ดแคนฟอร์ดแคนนิงทันเนล
ฟอร์แคนนิ่งที่เมื่อกี้เราตอนเช้าเราไปแล้วเราขี้เกียจต่อคิวพรุ่งนี้เราก็จะไปตั้งแต่เช้าตรู่
เออ
แล้วก็อาจจะไปไหว้พระขอพรเรื่องความรักให้กับสปาและน้องนุกนะคะ เขาบอกว่าแบบว่า December อ่ะแบบ for แบบว่า love seeker eager เลยนะมึง มันว่าอย่างนี้อ่ะกูจะพาเพื่อนไปเพื่อนกูต้องได้ผัว
อ๋อ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เลย คืนนี้พอพอไปแล้ว
ไป